สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวสามัคคีนะครับแล้วก็หวยลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับแล้วก็ลาว vip แล้วก็ลาวกาชาดนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมลืมเขียนเนาะ ยี่สิบสี่ นะครับ เมื่อวานนี้ลาวสามัคคีนะครับแล้วก็ลาว วี ไอ พี แล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี ผมไม่ได้ลงนะครับพี่ๆเพราะว่าลงไม่ทันนะครับเมื่อวานนี้ติดธุระต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมลงแค่หวยลาวกาชาดนะครับหวยลาวกาชาดผมลงในไลฟ์สดสรุปผลหวยลาวพัฒนาเนาะ นะครับก็เมื่อวานนี้มาแค่ในตัวเด่นนะครับพี่ๆในตัววิ่งนะครับก็คือวิ่งเจ็ดนะครับถ้าเกิดใครวิ่งเจ็ดเข้าไปที่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ สามไม่มานะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับลาวกาชาดเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับสมาชิกที่ติดตามรับชมแล้วก็คอยให้กำลังใจแอดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ใน ค่ำคืนวันที่ยี่สิบสี่นะครับ เลขวิ่งนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับ ลาวสามัคคี ผมให้วิ่งไปที่แปดนะครับสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขสี่ ประกบคู่นะครับ แปดสอง แปดห้า แปดเก้า สี่สอง สี่แปด สี่เก้านะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่สี่แปดนะครับ สี่เก้า แปดสองนะครับผม ส่วนสามตัวนะครับ สี่แปดสอง แปดสี่เก้านะครับผม ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ตัววิ่งนะครับให้ไปที่เลขหกนะครับ ตัวรูดให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด หกศูนย์ หกสอง แล้วก็หกเจ็ดนะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็หกเจ็ดนะครับ สามตัวก็จะเป็นในที่ หกสองศูนย์นะครับ สองหกเจ็ดนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ส่วนแนวทางลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ในตัววิ่งนะครับผมให้ไปที่ ตัววิ่งผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับสายรูด ผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม ประกบคู่นะครับหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่หนึ่งเก้านะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่นะครับผม สามตัวก็จะเป็นในที่ นะครับหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ เจ็ดหนึ่งเก้านะครับผม ส่วนในรอบดึกๆเลยนะครับลาวกาชาดนะครับพี่ๆ ผมให้วิ่งไปที่หกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็หกสี่นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ สองสี่ สองศูนย์ หกสองนะครับ สามตัวก็จะเป็นในที่หกสองสี่ สองหกสอง นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ หวยลาว วี ไอ พี แล้วก็หวยลาวกาชาดนะครับ แล้วก็ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับสี่ลาวในค่ำคืนวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับย้ำนะครับแนวทางทุกๆแนวทางทำมาจากสูตรคำนวณนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆในค่ำคืนนี้ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือว่าเจอโฆษณาก็รับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ